เริมเป็นเชื้อไวรัสถ้าติดแถวริมฝีปากเราเจอบ่อยมากและอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นเราสามารถป้องกันและรับมือได้ไหมเรามารู้ทันแล้วก็ป้องกันโรคกันค่ะสำหรับโรคเริมนะคะเหมือนภาพที่เห็นนะคะก็จะติดนะคะแล้วก็เป็นอยู่แถวบริเวณมุมปากอยู่บริเวณปากทั้งหมดนะคะอันนี้ก็คือโรคเริมแถวริมฝีปากนะคะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นโรคติดต่อนะคะทางผิวหนังที่พบบ่อยพบได้ทั้งท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีพบได้ทุกเพศทุกวัยนะคะโดยติดเชื้อจาก Herpes simplex virus หรือที่เรียกตัวย่อว่า HSV นะคะแล้วก็ต่างชนิดกันกับโรคงูสวัดแล้วก็อีสุกอีใสนะคะที่สำคัญก่อให้เกิดตุ่มน้ำกับผิวหนังได้คล้ายๆกันนะคะลักษณะของไวรัส HSV มี2ชนิดก็คือเชื้อของเริมแถวริมฝีปากนะคะที่เจอก็จะมี HSV1 และ HSV2 นะคะซึ่งสาเหตุของการติดเชื้อในช่องปากและริมฝีปากนะคะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคูซอลนะคะเป็นโรคพบบ่อย ประมาณ 40-80% ของประชากรทั่วโลกโดยเฉพาะคนที่มีการดูแลสุขภาพที่ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าสุขอนามัยพื้นฐานไม่ดีนะคะส่วน HSV2 นะคะมักเป็นสาเหตุที่ติดเชื้อในบริเวณอวัยวะเพศภายนอกและในช่องคลอดเป็นโรคที่พบบ่อยเช่นกันแต่อาจจะพบน้อยกว่า HSV1 นะคะซึ่งพบมากกว่าโดยประชากรทั่วโลกในประมาณ 16% นะคะที่เจอนะคะแต่เริมทั้งสองชนิดอาจเป็นสาเหตุติดเชื้อกับเนื้อเยื่อส่วนไหนของร่างกายก็ได้เมื่อร่างกายมีภูมิต้านทานต่ำเช่นบริเวณตาเยื่อหุ้มสมองหรือตัวสมองเองโรคเริมติดเชื้อโดยการสัมผัสนะคะโดยตรงกับตุ่มแผลที่เป็นโรคจากน้ำของตุ่มพองจากน้ำลายจากสารคัดหลั่งหรือจากการใช้ของใช้ร่วมกันการสัมผัสปากที่เราเรียกว่าจูบนะคะการกินจากมือก็มีการติดโรคนะคะบางทีก็เอามือไปป้ายตาก็เกิดโรคที่ตาและเมื่อเกิดกับอวัยวะเพศก็จะก่อให้เกิดอาการนะคะทางติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์หรือที่เรียกว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บ่อยครั้งคนที่เกิดโรคมีอาการน้อยมากจึงไม่รู้ว่าเป็นโรคและมักจะติดต่อในกรณีที่เป็นหญิงตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตรนะคะจากแม่สู่ลูกได้ขณะคลอดถ้าขณะคลอดมารดาติดเชื้อที่อวัยวะเพศตอนช่วงคลอดนะคะต่อมาเมื่อติดเชื้อเริมแล้วจะไม่แสดงอาการแต่เชื้อจะอยู่ในตัวไปตลอดชีวิตในปมประสาทรอจนเมื่อร่างกายอ่อนแอจึงแสดงอาการนะคะ โรคเริมเป็นแล้วเป็นอีกได้เรื่อยๆนะคะและบางครั้งอาจจะเกิดถึงปีละ3ครั้งแต่จะค่อยๆห่างกันออกไปเมื่ออายุมากขึ้นโรคเริมในช่องปากหรือริมฝีปากมักเกิดตามหลังช่วงที่ภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอนั่นเองนะคะเช่นเราเผชิญกับภาวะเครียดพักผ่อนน้อยอ่อนเพลียเหงื่อออกมากหลังผ่าตัดหรือช่วงมีประจำเดือนนะคะต่อมานะคะ เราก็ต้องรู้ว่าผู้ที่ จะเป็นเริมได้ต้องมีปัจจัยเสี่ยงนะคะสำหรับปัจจัยเสี่ยงของ HSV1 นะคะหรือ Cold sore นะคะไม่ใช่เริมที่อวัยวะเพศหรือเริมชนิดเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะดังนั้นจึงติดกันได้ง่ายนะคะถ้าใช้ช้อนส้อมแก้วน้ำจานชามร่วมกันใช้เครื่องสำอางร่วมกันเช่นลิปสติกลิปบาล์มหรือที่เขียนขอบตานะคะใช้ของใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะเช่นผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าการสัมผัสปากถือเรียกว่าการจูบนะคะมีรายงานติดเชื้อ HSV1 เนี่ยที่อวัยวะเพศได้กรณีที่มีเพศสัมพันธ์ทางปากนะคะโดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยนะคะในสำหรับเพศชายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในกรณีของปัจจัยเสี่ยงเกิดเริมชนิด HSV2 นะคะเริมที่เกิดที่อวัยวะเพศก็ได้แก่การมีคู่นอนหลายคนมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยมีภูมิต้านทานต่อโรคต่ำนะคะแล้วก็ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดอื่นมาด้วยนะคะอันนี้ก็คือกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดนะคะเดี๋ยวเราจะกล่าวใน EP 94 ต่อไปนะคะสำหรับ HSV2 นะคะส่วนรายละเอียดของ HSV1 นะคะโรคเริมจะมีอาการอย่างไร ก็เกิดตุ่มพองเล็กๆเจ็บนะคะต่อมาก็จะเกิดเป็นตุ่มน้ำอย่างรวดเร็วภายใน 1-2 วันในตุ่มก็จะมีน้ำใสๆตุ่มมักเกิดเป็นลักษณะตุ่มคล้ายของงูสวัดและของโรคอีสุกอีใสแต่เกิดในตำแหน่งที่มีการแพร่กระจายของตุ่มผิดกันอาการเป็นอยู่ประมาณ 1-2 สัปดาห์และค่อยๆหายเองได้ก่อนหน้าเกิดตุ่มพองอาจอ่อนเพลียแต่ไม่มีอาการอื่นจึงมักไม่รู้ตัวว่าติดโรคหรือหลายคนอาจมีอาการคล้ายไข้หวัดนำก่อนประมาณ 1-2 วันเช่นมีไข้อาจจะสูงหรือต่ำปวดเมื่อยเนื้อตัวอ่อนเพลียนะคะแล้วก็เมื่อเกิดในช่องปากอาจกินอาหารแล้วก็เจ็บอ้าปากก็ลำบากนะคะทำให้กินอาหารได้น้อยลงแล้วก็ผอมลงทั้งนี้โรคเริมจะหายได้เองภายใน 1-2 สัปดาห์และเมื่อรักษาด้วยยาต้านไวรัสมักจะหายเร็วขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเมื่อหายไปแล้วนะคะก็ บางท่านก็เกิดแผลเป็นแต่บางท่านก็ไม่ค่อยเกิดแผลเป็นนะคะก็แล้วแต่ลักษณะของร่างกายแต่ละท่าน คราวนี้แพทย์จะวินิจฉัยโรคเริมได้อย่างไรแพทย์ก็ต้องซักถามประวัตินะคะของผู้ป่วยก่อนนะคะว่ามีอาการอย่างไรมาแล้วก็ไปสัมผัสโรคที่ไหนแล้วก็มีการตรวจร่างกายการตรวจลักษณะตุ่มน้ำนะคะซึ่งในบางคนอาการของตุ่มน้ำอาจจะไม่ชัดเจนแพทย์ก็อาจจะต้องตรวจเลือดดูภูมิต้านทานโรคนี้เพิ่มนะคะการรักษาโรคเริมรักษาได้อย่างไรนะคะก็โดยการรับประทานยานะคะแล้วก็ป้ายยาต้านไวรัสนะคะอาจจะเป็นอะซิโรโฮเวียนะคะหรือ อะซิโคเวียนะคะชื่อเดียวกันนะคะและการรักษาแบบประคับประคองเช่นถ้ามีไข้ปวดเมื่อยเนื้อตัวก็ให้ยาแก้ปวดลดไข้สำหรับโรคเริมรุนแรงไหมมีผลข้างเคียงไหมโดยปกติทั่วไปโรคเริมไม่รุนแรงมีการพยากรณ์โรคที่ดีก็คือหายเองได้ใน 1-2 สัปดาห์นะคะส่วนใหญ่ไวรัสจะหายเองได้ 1-2 สัปดาห์ยกเว้นที่เป็นรุนแรงหน่อยก็จะประมาณ 3 สัปดาห์นะคะแต่เมื่อรักษาความสะอาด ไม่ดีพอตุ่มที่พองๆอาจจะเป็นหนองและติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำได้ก็จะเป็นแผลเป็นนะคะและเมื่อติดเชื้อในตาก็จะส่งผลให้การมองเห็น มีปัญหาได้นะคะบางครั้งในคนที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำโรคอาจลุกลามรุนแรงจนเป็น เข้าไปในสมองทำให้เยื่อสมองและ เกิดการอักเสบและเกิดโรคสมองอักเสบได้โดยเฉพาะนะคะอาจจะมีอาการนำตามมานะคะคือมีไข้สูงปวดศีรษะมากแขนขาอ่อนแรงมีอาการอาเจียนนะคะชักแล้วก็โคม่านะคะอาการเหล่านี้ต้องรีบมาพบแพทย์ทันทีนะคะ เมื่อเป็นโรคเริมดูแลตนเองอย่างไรและควรพบแพทย์เมื่อไหร่นะคะการดูแลตนเองโรคเริมสำคัญที่สุดก็คือการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอการรักษาความสะอาดให้ได้นะคะป้องกันการติดเชื้อในเนื้อเยื่อและอวัยวะอื่นสู่ผู้อื่นด้วยนะคะแยกของใช้เครื่องใช้ส่วนตัว จานชามช้อนแก้วเครื่องสำอางต่างๆไม่ไปใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะถ้าเราเป็นนะคะ แล้วก็ไม่ให้ผู้อื่นใช้นะคะดื่มน้ำสะอาดมากอย่างน้อยประมาณ 10-12 แก้วนะคะ เพราะว่าบางทีทานอาหารไม่ค่อยได้ก็ดื่มน้ำไว้นะคะทานอาหารเหลวไว้นะคะ เมื่อไม่มีโรคนะคะจำกัดน้ำดื่มนะคะก็พยายามดื่มให้เยอะขึ้นเช่นถ้ามีโรคที่จำกัดน้ำเช่นโรคหัวใจล้มเหลวโรคไตอย่างเงี้ยนะคะควบคุมน้ำเข้าน้ำออกรักษาความสะอาดบริเวณตุ่มพองและเครื่องใช้ต่างๆรวมทั้งไม่ใช้ของใช้ร่วมกับผู้อื่นเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะตัดเล็บให้สั้นป้องกันการเกาแล้วก็ตุ่มน้ำติดเชื้อจากการเกานะคะก็จะทำให้ติดเชื้อแบคทีเรียต่อไปได้แล้วทำให้เป็นแผลเป็นเมื่อเกิดโรคบริเวณอวัยวะเพศควรสวมใส่เสื้อผ้ากางเกงในที่หลวมและเบาสบายนะคะหลีกเลี่ยง การใส่เสื้อผ้าที่รัดนะคะจะยิ่งทำให้เป็นแผลเป็นเพราะการขัดถูเสียดสีนั่นเองนะคะหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ช่วงนั้นแล้วก็รับประทานยาแก้ปวดนะคะลดไข้บรรเทาปวดกลุ่มพาราเซตามอล ยาบรรเทาอาการคันนะคะยาแก้คันทั้งแบบทาแบบกินนะคะก็ให้คุณหมอดูแลนะคะหรืออาจจะปรึกษาเภสัชกรก็ได้นะคะอย่าซื้อยาทานเองนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะในการใช้ยาแล้วก็บางท่านมีโรคประจำตัวบางอย่างก็ต้องแจ้งคุณหมอด้วยนะคะ รีบมาพบแพทย์หรือโรงพยาบาลเมื่อตุ่มพองลุกลามมากเกินไปมีไข้สูงไข้ไม่ลงแล้วก็มีอาการของความรุนแรงเกิดขึ้นที่กล่าวไว้ก็คือขึ้นสมองนะคะไม่ว่าจะเป็นปวดศีรษะมากมีคลื่นไส้อาเจียนมีอาการชักนะคะ เริ่มมีอาการทางตาเช่นเจ็บตาเคืองตาน้ำตาไหลขี้ตาออกเยอะมากอย่างนี้นะคะ มองเห็นไม่ชัดตาพร่าไปแล้วเนี่ยรีบมาพบแพทย์นะคะตุ่มน้ำเป็นหนองและจำเป็นต้องรักษาด้วยยาปฏิชีวนะนะคะก็ควรมาพบแพทย์อย่าไปซื้อยาทานเองนะคะแล้วก็คนไข้เริ่มมีความวิตกกังวลในโรคในอาการนะคะก็มาพบแพทย์ได้นะคะเพราะบางคนซึมเศร้าแล้วก็นอนไม่หลับนะคะก็ต้องมาหาแพทย์นะคะจะได้อธิบายรอยโรคให้เข้าใจแล้วก็รักษาอย่างถูกวิธีนะคะ การรีบมาพบแพทย์และโรงพยาบาลเมื่อมีกรณีฉุกเฉินนะคะก็คือเหมือนที่บอกกรณีที่มัน อาจจะรุกลามหรือแทรกซ้อนเข้าสู่สมองนะคะก็คือมีไข้สูงปวดศีรษะรุนแรงแขนขาอ่อนแรงชักนะคะหรือโคม่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนอ้วกพุ่งกลุ่มเหล่านี้นะคะเป็นอาการผิดปกติทางสมองทั้งสิ้นนะคะต้องรีบมาพบแพทย์คราวนี้เราจะป้องกันเริมอย่างไรมีวัคซีนไหมปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคเริมนะคะแต่ก็กำลังคิดค้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้ไวรัสเริ่มกลายพันธุ์แล้วก็เริ่มระบาดรุนแรงมากขึ้น นะคะปัจจุบันก็มีวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับโรคเริมนะคะก็ให้ทุกคนวางใจว่าเราถ้าดูแลตัวเองอย่างถูกสุขลักษณะอนามัยนะคะแบบขั้นพื้นฐานหรือถูกสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะเราก็มีโอกาสที่จะปลอดภัยเพราะว่าเราต้องระวังตนเองไม่ไปใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะคะทั้งเครื่องสำอางนะคะทั้งแก้วทั้งน้ำทั้งช้อนนะคะทุกอย่างนะคะต้องแยกทุกอย่างเลยนะคะแบบระวังตนเองให้คิดว่าเหมือนเป็นเชื้อโควิดไปเลยนะคะ ก็กินอาหารที่มีประโยชน์5หมู่ให้ครบ5หมู่ทุกวันนะคะพักผ่อนให้เพียงพอรักษาอารมณ์จิตใจไม่ให้เครียดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเพศชายน่ะจะมีเพศสัมพันธ์ก็ควรสวมถุงยางอนามัยนะคะเสมอแล้วก็ใส่ผ้าปิดจมูกนะคะซึ่งแมสมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดไวรัสติดต่อกันได้นะคะแล้วก็การล้างมือบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะคะก่อนและหลัง นะคะการรับประทานอาหารแล้วก็หลังเข้าห้องน้ำก็จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับการล้างมือนะคะเพราะว่ามือเรามักจะเป็นพาหะจะเป็นตัวนำนะคะเชื้อโรคมาสู่เรานะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้ EP ที่ 93 ก็เกี่ยวกับเริมที่ริมฝีปากก่อนเดี๋ยวไปฟัง EP ที่ 94 เรื่องเริม ที่ของลับของสงวนนะคะ เพราะว่าจะได้รับมือกันอย่างถูกต้องเพราะว่าอุบัติการปัจจุบันเนี่ยเป็นเยอะนะคะแล้วก็มักจะอายไม่ค่อยกล้าไปพบแพทย์แต่ถ้าเราเรียนรู้วิธีการและเข้าใจเราก็จะปกป้องตนเองได้สำหรับเนื้อหาในวันนี้คงจะมีประโยชน์มากบ้างไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะแสดงความคิดเห็นเข้ามาสแกน QR Code ตัวนี้นะคะ สนทนาสอบถามปัญหาสุขภาพเข้ามาได้นะคะเพราะโรคเริมอาจจะเป็นโรคที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจนะคะแล้วก็กลัวนะคะส่วน วิธีการนะคะติดตามคลิปต่างๆก็เข้าไปที่ Hug Health and Herb นะคะที่ YouTube ก็สามารถดูย้อนหลังนะคะในทุกๆเรื่องช่วงนี้กำลังพูดแต่เรื่องไวรัสทั้งหมดเลยนะคะก็ติดตามได้ว่าไวรัสที่อยู่ใน ชีวิตประจำวันที่เราต้องเจอนะมีอะไรบ้างแล้วเราป้องกันตนเองอย่างไรนะคะก็ฝากเป็นข้อมูลเป็นความรู้ดีๆไว้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะคะเพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็ด้วยความรักและห่วงใยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ